หากคุณกำลังมองหาที่ดินที่มากกว่าแค่การถือครองนะครับ แต่อยากได้พื้นที่ที่ให้ได้ทั้งการพักผ่อนความสงบและโอกาสทำเงิน คุณกำลังเจอที่แปลงนั้นแล้วนะครับ และนี่คือที่ดิน สิบหก ไร่ สิบหก ตารางวา เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนทันที ที่ดินแปลงใหญ่ที่ติดกับถนนลาดยาง บ้านคลองยาง อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทำเลดี มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะครับ มาพร้อมบรรยากาศและวิวตรงหน้าของคุณนะครับ เปิดโล่ง สวยแบบไม่มีอะไรบดบังนะครับ ธรรมชาติรอบข้างเงียบ สงบร่มเย็น แถมบางส่วนนะครับ เป็นสวนมะม่วงให้ผลเรียบร้อย และอีกหลายส่วนนะครับ ยังเป็นพื้นที่เกษตรกร ที่นี่นะครับ ดินดีน้ำดี มีศักยภาพตั้งแต่วันแรกที่คุณถือครอง การเดินทางถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ตั้งอยู่บนถนนบ้านคลองยาง ถนนเส้นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับอำเภอใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียงได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปอำเภอสวรรคโลก หรือเดินทางเข้าอำเภอศรีนคร และจังหวัดอุตรดิตถ์ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ที่ดินนะครับมีทางเข้าออกของตัวเอง ติดกับถนนสาธารณะ และยังติดกับถนนลาดยางครับ ตำแหน่งที่ดินนะครับ อยู่บนทำเลที่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ อยู่ใกล้กับอำเภอศรีนครเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้น ที่นั่นนะครับยังมีโรงพยาบาลศรีนครเพียงแค่ แปด นาที ที่นี่นะครับยังมีสถานศึกษาขนาดใหญ่ คอยรองรับลูกหลานท่าน โรงเรียนอนุบาลศรีนคร และโรงเรียนมัธยมศรีนคร เดินทางเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นเองนะครับ สถานีรถไฟศรีนคร เพียงแค่ สิบ นาที ร้านสะดวกซื้อนะครับ โลตัสโกเฟส ปั๊มน้ำมันปตท เซเว่น ตลาดสดศรีนคร เดินทางเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นเองนะครับ ของกินของใช้อาหารสดมีครบทุกวันไม่ขาดเลยนะครับ ที่ดินบนเนื้อที่ สิบหก ไร่ หก ตารางวาแปลงนี้นะครับ ยังเอื้อต่อการต่อยอดไอเดียอย่างสร้างสรรค์ โฮมสเตย์ คาเฟ่ ใกล้ชิดธรรมชาติ ชมวิวทุ่งนา รีสอร์ท สวยๆ หรือแม้แต่ฟาร์มสเตย์กลางทุ่งนา ก็น่าสนใจและน่าลงทุนเป็นที่สุดเลยนะครับ หรือว่าคุณสามารถซื้อที่แปลงนี้นะครับ ไว้เพื่อสร้างบ้านในฝันที่มีทั้งวิวสวน เกษตรกร ทุ่งนา แหล่งน้ำธรรมชาติ หรือจะปล่อยให้เช่าทำเกษตรกรก็ได้รายได้ตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับ และที่สำคัญขอบอกเลยนะครับว่าราคาดีมากเลยนะครับ มีบรรยากาศของการพักผ่อนที่แท้จริง ลองคิดดูนะครับว่าที่ดินที่ให้ได้ทั้งการลงทุน การพักผ่อน และโอกาสทางธุรกิจจะมีอีกกี่แปลงนะครับ ใกล้ครบจบทุกจุดสำคัญ ใช้ชีวิตง่าย แต่ยังคงธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะครับ สนใจติดต่อสอบถามโทรเลยตอนนี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรือว่าทัก inbox ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นเจ้าของที่ดินแปลงที่สวยนี้ก่อนใคร สวัสดีครับ